ผมมาเคยเป็นภาวะนี้บางทีมันจะอาการคล้ายๆกับกระดูกทับเส้นเลย พอเป็นแล้วมันจะร้าวลงแขน แต่ทีนี้นะพอเป็นนะฮะให้เราเช็คดีๆว่ามีการบาดเจ็บตรงข้อศอกปุ่มตรงนี้ด้วยหรือเปล่านะครับ นี่ถ้าเทียบกันคือแบบนี้เลยแบบนี้เลยมือกำลังวางแบบนี้นี่ครับ อาการที่เป็นเนี่ยมันจะเป็นปุ่มตรงเนี้ยมันจะมีกระดูก2อันนะ2ข้อใหญ่ๆตรงนี้นะครับ ไอ้ร่องระหว่างตรงนี้มันจะมีเส้นประสาทที่แตกมาจากแขนเนี่ยฮะจากคอเนาะแตกมาเป็นเส้นประสาทแล้วลอดใต้ตรงนี้นะครับ จุดนี้เลยมาออกที่ปลายนิ้ว วิ่งมาแบบนี้เลยครับ นี่ เห็นไหมฮะเส้นสีเหลืองๆเขาเรียกว่าเส้นประสาท ulnar nerve เวลาเป็นเนี่ยมันจะมีพังผืดไปรัดทับเส้นประสาทตรงนี้ แล้วมันจะทำให้ตื่นเช้ามาเนี่ยชา ตื่นเช้ามาเนี่ยผมเป็นเองเลยบอกได้นะครับ วิธีแก้นะครับ เราก็ต้องมากดคลายตรงนี้นะครับ เรื่อยๆ แต่ถามหน่อยว่าเวลามันเป็นจะรู้สึกยังไง ชา นิ้วก้อย แล้วก็นิ้วนาง นิ้วนางครึ่งหนึ่ง แบบนี้เลย ตามรูปนี้เลย นี่ตามรูปนี้เลย นะครับ เวลาแก้ก็ให้กดตรงไหนเป็นตรงไหนกดตรงนั้นนะครับ อาการที่เป็นตรงนี้ใช่ไหม เราก็ต้องกดวิธีกดผมก็จะกดอย่างนี้เลย เอานิ้ววางตรงปุ่มตรงนี้เลย แล้วก็มีการงอข้อศอกขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้ นะครับ อาการเวลากดไปปุ๊บมันก็จะชาแป๊บๆวิ่งออกปลายนิ้วเลยนะครับ แล้วก็ไล่คลายตรงนี้นะครับ คลายไปเรื่อยๆนะ แล้วก็ใช้ลูกประคบ เคยทำคอนเทนต์แล้วนะฮะ อาจจะอยู่ใน YouTube เดี๋ยว ส่งลิงก์ไว้ในคอมเมนต์นี้แล้วกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปติดตามกันดู อันนี้แชร์ไว้นะครับ เผื่อใครเป็นก็ไปดู YouTube ที่ผมเคยทำไว้ ถือว่าค่อนข้างครบ เพราะว่าเป็นเองทำเอง รักษาเองนะครับ ถ้าสงสัยอะไรก็คอมเมนต์มาถามนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ